สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้าแป๊ะ แชแนล อีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่มาไร้สาระกันแล้วนะครับ วันนี้เบิร์ตจะมาสอนการวางเท้า วางเท้าเตะลูก low drive นะครับ เอ้าเราไปดูกันเลย
ทำไมอ่ะ
Oh my god.
เนี่ยเห็นไหมครับ บอลมันจะเร็ว ปื๊ดพุ่งปื๊ด ที่ได้คือบอลมันเดินทางเร็วครับ อ้าวจบไปแล้วนะครับกับการเตะ low drive นะครับ เพื่อนๆลองไป จินตนาการในการเตะแต่ละสถานการณ์ได้นะครับ low drive จะต่างจากลูกที่เราเตะตักทั่วไปนะครับ ซึ่งบอลที่มันเป็น low drive บอลจะค่อนข้างเร็วครับ เหมาะสำหรับมิดฟิลด์หรือว่า กลางตัวรับที่ต้องการแบบใช้บอลยาวอะไรแบบนี้ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพใน เพื่อนที่อยู่อีกฝั่งนึงอ่ะเล่นง่ายขึ้นครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ฝึกกันเยอะๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ